บทที่สอง กฎของความดันในการวิเคราะห์เรื่องของไหล
โดยที่นะคะ โดยที่กฎของความดันเนี่ยในการวิเคราะห์เรื่องเรื่องเรื่องของไหลสถิตเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ประการหรอกนะคะ โดยที่นะคะความดันเนี่ยเราก็รู้จักกันแล้วนะคะ ก็คือเป็นแรงกระทำนะคะ ต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่นะคะคำว่าแรงกระทำต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่แน่นอนก็คือ F ต่อ A นะคะ F คือแรง A คือพื้นที่นะคะอ่ะคราวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าของไหลเนี่ยอาจารย์บอกไปแล้วว่าถ้ามันอยู่ของไหลเนี่ยอาจารย์บอกไปแล้วว่าถ้ามันอยู่ในสภาพนิ่งไม่มีการไหลนะคะ แรงของของไหลจะมีขนาดกระทำเข้ามาทุกทิศทางและเท่ากันทุกทิศทางอ่ะเท่ากันทุกทิศทางนะคะ มันจะไม่เหมือนกับเรื่องของของวิชาอื่นที่เราเคยเรียนมานะคะ ของไหลเนี่ยขอให้จำว่าถ้ามันอยู่นิ่ง แรงมันกระทำทุกทิศทาง แต่ว่ามันจะมีขนาดเท่ากันทุกทิศทางนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะคำนวณเป็นแรงลัพธ์เฉลี่ยออกมานะคะนะและกฎข้อสุดท้ายอันนี้ก็บอกไปแล้วว่าของไหลในระดับเดียวกันจะมีความดันเท่ากันนะคะนะมีกฎอยู่แค่นี้นะคะ โดยที่นะคะ ความดันเราก็ทราบอยู่แล้วเนาะว่ามันมีอยู่สองแบบนะคะ ความดันสัมบูรณ์กับความดันเกจนะคะ โดยที่ความดันสัมบูรณ์คืออะไร ก็คือเป็นความดันเกจนะคะ อืมโทษทีเป็นความดันเกจบวกด้วยความดันบรรยากาศนะคะ ก็คือประมาณหนึ่งคูณสิบกำลังห้าปาสคาลนั่นเองนะคะ ความดันเกจก็คืออะไรคะ โร จี เอช อ่าหรือว่า หรือแกมมาหรือแกมมา H นะคะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะคราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดนะ แบบฝึกหัดนะคะ เรื่องของความดัน อันนี้รื้อมาจากบทหน่วยที่หนึ่งเลยนะคะรื้อมาจากหน่วยที่หนึ่งเลยนะคะ ทดสอบดูนะคะ เขาบอกว่าจากถังทรงกระบอกใบหนึ่งนะคะ บรรจุของเหลวสองชนิดภายในนะคะ อ่า ก็คืออะไรคะ น้ำมันแล้วก็น้ำนะคะ เขาบอกว่าข้อหนึ่งจงหาความดันเกจที่ก้นถัง และที่ความลึก ศูนย์จุดห้า เมตร ข้อสองจงหาความดันสมบูรณ์ที่ก้นถัง และที่ความลึก ศูนย์จุดห้า เมตร กำหนดให้นะคะ ความดันอากาศหรือ พี เอ เนี่ย หนึ่ง เอ ที เอ็ม ก็คือเท่ากับประมาณหนึ่งคูณสิบกำลังห้าปาสคาลนั่นเองนะคะ และถอพอน้ำมันมีค่า ศูนย์จุดแปดห้า นะคะ โดยที่นะคะความสูงของน้ำมันนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดสาม เมตร ความสูงของน้ำนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ เมตร คราวนี้ลองหาดูสิคะว่าข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ย ข้อหนึ่งก่อนก็ได้ ความดันเกจก่อน ความดันเกจที่ก้นถัง E เกจที่ก้นถังเท่ากับเท่าไหร่ ก็แค่เอามาบวกเข้าไปแค่นั้นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของเครื่องมือวัดความดันนะคะเป็นเรื่องของเครื่องมือวัดความดัน เหมือนที่อาจารย์สอนเราไปนะคะความดันเนี่ยก็จะมีอยู่ สองแบบนะคะ คือความดันบรรยากาศกับความดันเกจนะคะ นะมีความดันบรรยากาศกับความดันเกจนะคะเอาความดันเกจบวกความดันบรรยากาศจะเป็นความดันสมบูรณ์นะคะโดยที่เครื่องวัด
อาจารย์คะขอดูข้อหนึ่งจุดสองใหม่ได้ไหมคะ
ก็ได้จ้ะ ตามสบาย จะกำลังคำนวณช่วยกันเด้อ
หนูได้สี่พัน หนูได้สี่สี่จุด
สี่จุดสี่หกสาม ไหม
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ไม่ใช่สามอันนี้
ขอยืนยันอีกคนหนึ่งสิ
ก็ได้เหมือนกันครับ
สี่จุดสี่หกสามไหม ไหมหรือว่ายังไง
ครับ
ความสูงนะคะของลำประหลอดที่ลดลงนะคะจุดนี้ อ่ะโอเคค่ะ คืออาจารย์ก็ อาศัยหลัก แล้วก็ความรู้เนี่ยค่ะ ความเกตนะคะคราวนี้ความดันบรรยากาศเนี่ยมันก็จะมีวิธีการวัดนะคะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้บารอมิเตอร์ในการวัดความดันบรรยากาศนะคะ อ่าใช้บารอมิเตอร์บารอมิเตอร์เขาก็จะบรรจุประหลอดนะคะแล้วคว่ำลงในอ่างประหลอดอ่ารู้สึกว่าถ้าเป็นโรงเรียนบางโรงเรียนอะที่เขาเรียนสายวิทย์นะคะ ตัวรูปตัวยูกับแบบเอียงเนี่ยเขาไม่ น่าจะไม่ หลายแบบนะคะเขาใช้อาศัยหลักการของความแตกต่างระหว่างความดันของของไหลในภาชนะนะคะกับอากาศข้างนอกนะคะ อ่ะโดยที่นะคะ จะมีรูเปิดนะคะสู่อากาศนะคะและจะมีกระเป๋อนะคะ อ่า มีกระเป๋อที่เขาใช้วัดความดันนะคะความดันที่ได้จะเป็นความดันเกจนะคะ มันก็จะมีอยู่หลายแบบนะคะแบบพิโซมิเตอร์แบบมานอมิเตอร์รูปตัว U นะคะแบบเอียงนะคะซึ่งไอตัวรูปตัว U กับแบบเอียงเนี่ยเขาก็ พัฒนาขึ้นมาจากไอพิโซมิเตอร์ตัวนี้แหละนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยใช้พิโซมิเตอร์เนี่ยมันก็จะวัด ได้แค่ความดัน ได้วัดวัดความดันได้ไม่เยอะนะคะเท่าตัวรูปตัว U นะคะเพราะว่าเวลามันมีความความดันเยอะเนี่ยมันพุ่งขึ้นสูงนะคะไอ้ลำแก้วตัวนี้มันก็ต้องต่อขึ้นสูงด้วยนะคะ อ่าไม่รู้จะสูงเท่าไหร่นะคะถึงจะพอคราวนี้เขาก็เลยมาพัฒนานะคะโดยที่มัน ให้มันงุ้มลงเป็นรูปตัว U นะคะ อ่ามันก็จะลดความชะลูดลงได้อีกนะคะต่อมาก็พัฒนามาเป็นแบบเอียงนะคะอ่าแบบเอียงก็สามารถที่จะลดความชะลูดลงมาได้อีกนะคะซึ่งมันน่าจะมันก็จะมีความละเอียดกว่ามาโนมิเตอร์รูปตัว U นะคะ มันก็จะมีอยู่สามประเภทนะคะ คราวนี้นะคะเราคำนวณความดันมันยังไงนะคะเราคำนวณความดันเกจยังไง เรามาดูกันนะคะ เราคำนวณความดันเกจจากไอตัว มานอมิเตอร์ยังไงนะคะมาดูตัวแรกนะคะ พื้นฐานสมการของความดันเกจก็เหมือนเดิมนะคะ P เท่ากับแกมมาคูณด้วย ความสูงของของไหลชนิดนั้นๆนะคะ การที่เราอาศัยความแตกต่างระหว่างของเหลวในหลอดกับอากาศภายนอกเนี่ย นะคะมันก็สามารถทำให้เราทราบนะคะความดัน ในระบบของของไหลได้นะคะ จากตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าจากรูปจงหาความดันที่จุด B นะคะเมื่อความดันที่จุด A เท่ากับ สามจุดสามสี่ กิโลปาสคาลนะคะ ระยะทุกระยะมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ วิธีทำทำยังไงนะคะ อ่าวิธีทำทำยังไงหาจุดต่ำสุดนะคะของ ของเหลวในหลอดนะคะ อ่า โดยที่จุดต่ำสุดของของเหลวในหลอดเนี่ย ก็คือจุดนี้ นะคะจุดนี้ อ่าโดยที่นะคะของเหลวในหลอดทดลองตัวนี้จะมีน้ำนะคะ มีประหลอดแล้วก็มีน้ำมันมีอยู่สามชนิด นะคะ อ่าคราวนี้อาจารย์บอกไปแล้วว่า ความดันของของเหลวณจุดเดียวกันจะมีค่าเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรา ทราบว่าจุดต่ำสุดของของเหลวอยู่ตรงนี้นะคะเราตัดมาอีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้นของเหลวจุดที่หนึ่งนะคะ จะเท่ากับของเหลวในจุด ที่สอง นะคะ อ่าหนึ่งเท่ากับสองนะคะ P ในจุดที่หนึ่งเท่ากับ P ในจุดที่สองนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูทีละตัวนะคะ P ในจุดที่หนึ่งเนี่ย ที่เราพิจารณา มันมีอะไรกดทับมาอยู่บ้างด้านบน แน่นอนค่ะ ตัวประหลอดเองนะคะ แล้วก็อะไรคะ ชั้นของ น้ำ สุดท้ายคือ ความดันเกจที่ A นะคะ จุดที่หนึ่งก็จะมี พี เอ นะคะ บวกด้วย ความสูงของ ความดันจาก น้ำนะคะก็คือเป็นแกมมาน้ำคูณด้วยความสูงนะคะของตัวมันเองนะคะ บวกด้วยนะคะ แกมมาประหลอด เอช จี นะคะ คูณความสูงของตัวมันนะคะที่กดทับณจุดที่หนึ่งอยู่ นะคะ เท่ากับนะคะมาดูที่สองนะคะ มาดูตัวที่สองนะคะเท่ากับ คราวนี้จุดที่สองเนี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างบนมันบ้างนะคะ แน่นอนค่ะ ชั้นแรกก็คือน้ำมัน นะคะ คราวนี้นะคะ ดูระดับของกระเปาะประหลอดนะคะ ระดับของกระเปาะประหลอดเนี่ย A กับ B เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้น ข้างบนนี้นะคะ อ่า ไม่นำมาพิจารณา นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีนะคะ แกมมาของ น้ำมัน นะคะ ความสูงของมันนะคะบวกด้วย P ที่จุด B นะคะ อ่าแทนค่าค่ะ เดี๋ยวย้ายข้างก่อน พี บี จะเท่ากับนะคะ พี เอ บวกแกมมา ดับเบิลยู เอช นะคะ บวกด้วยแกมมาประหลอด คูณความสูง นะคะ ลบด้วยแกมมาน้ำมัน คูณความสูง ดังนั้นนะคะแทนค่าเข้าไป พี บี จะเท่ากับ พี เอ ก็คือ สามจุดสามสี่ กิโลปาสคาลนะคะ สามจุดสามสี่ กิโลปาสคาล บวกกับนะคะแกมมาน้ำนะคะ แกมมาน้ำ เท่ากับ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ นิวตันต่อตารางเมตรนะคะ ก็คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะคะ กิโลนิวตันต่อตารางเมตร ทำหน่วยเป็นกิโลเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ความสูงของชั้นน้ำนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร ความสูงของชั้นน้ำเนี่ยค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร บวกด้วยนะคะ ปรอทนะคะ เขาให้มาแล้วนะคะว่ามันมีถอพอนะคะ ตัวนี้ก็คือมีถอพอของปรอท สิบสามจุดหก นะคะ เพราะฉะนั้นถอพอปรอท สิบสามจุดหก จากนะคะ สาร เท่ากับ แกมมาสารส่วนด้วยแกมมาน้ำ เพราะฉะนั้นนะคะ S ปรอทคือ สิบสามจุดหก นะคะ จะเท่ากับ แกมมาของปรอท ส่วนด้วยแกมมาของน้ำนะคะ เราใช้หน่วยเดียวกันนะคะ เก้าจุดแปดหนึ่ง แกมมาปรอท จะเท่ากับ สิบสามจุดหก คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะคะ บวกเข้าไปเลยค่ะ สิบสามจุดหก เก้าจุดแปดหนึ่ง นะคะ ความสูงของชั้นปรอทนะคะ เหนือจุดพิจารณาคือ ศูนย์จุดสาม ลบด้วยนะคะ แกมมาน้ำมัน เหมือนเดิมนะคะ แกมมาน้ำมันเขาให้ถอพอน้ำมันมาคือ ศูนย์จุดแปด นะคะ ถอพอน้ำมัน ศูนย์จุดแปด นะคะ จากนะคะ ถอพอสารเท่ากับ แกมมาสารส่วนด้วยแกมมาน้ำ นะคะ หน่วยเหมือนกันคือ ศูนย์จุดแปด คูณด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง เท่ากับ แกมมาของน้ำมัน ศูนย์จุดแปด คูณด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง นะคะ คูณด้วยความสูงนะคะของชั้นน้ำมันนะคะ อ่ะ ความสูงของชั้นน้ำมันก็คืออะไรคะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บวก ศูนย์จุดสาม ก็คืออะไรคะ ศูนย์จุดสี่ห้า อ่ะ กดค่ะ คราวนี้ พี บี เท่ากับเท่าไหร่ ความดันเกจที่จุด B เท่ากับเท่าไหร่คะ ตอบมาเลยตอบมาเลยตอบมาเลยไม่ต้องกลัวผิดครับ
สี่สิบเอ็ดจุดสามครับ
ช่วยๆกัน เท่าไหร่นะครับ
สี่สิบเอ็ดครับจุดสาม
สี่สิบเอ็ดจุดสอง กิโลปาสคาล
สามครับ
จุดสามกิโลปาสคาล ยืนคำตอบไหม ยืนคำตอบนะไม่ใครค้านนะ เดี๋ยว สามสี่ สามสี่หนึ่งห้าเก้า เก้าจุด สิบ สามสิบ หกสี่ สองหก ร้อย หกสามหก สาม สาม แปด โอเคค่ะประมาณประมาณนี้ โอเคนะคะ คำตอบ ไม่มีใครเป็นอย่างอื่นเนาะ อ่ะ ไปต่ออีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อนี้นะคะหลอดแก้วรูปตัวยูนะคะบรรจุของเหลวสามชนิดคือน้ำน้ำมัน และของเหลวอนโนนนะคะก็คือไม่รู้ว่าของเหลวชนิดนี้เป็นอะไรนะคะ ระดับของของเหลวทั้งสามชนิดมีลักษณะดังรูปนะคะจงหาความหนาแน่นของของเหลวดังดังกล่าว หาโลนะคะ ของอันโนนฟลูอิด นะคะก็คือตัวไหนตรงนี้ โลของตัวนี้ดูซิว่า ของเหลวที่เราไม่ทราบเนี่ยเอามาทดลองเนี่ย มันจะมีความหนาแน่นเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ทำยังไง หาจุดต่ำสุดเหมือนเดิมค่ะ อ้างอิงจุดต่ำสุดของของเหลวเหมือนเดิมนะคะขีดต่ำสุดของของเหลวคือตรงนี้ อ่า นะคะ ไปดูซิว่าตรงไหนมันเท่ากันบ้าง ขีดไปนะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่หนึ่งเท่ากับจุดที่สอง นะคะ พี หนึ่ง P ที่จุดที่หนึ่งเท่ากับ P ที่จุดที่สอง ดูสิว่า ข้างบนที่มันกดทับมันอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ข้างบนที่กดทับมันอยู่มีอะไรบ้าง ลองเขียนรายการออกมาสิคะ ข้างบนที่กดทับอ่าจุดที่หนึ่งมาดูที่หนึ่งก่อนข้างบนที่จุดกดทับจุดที่หนึ่งอยู่นะคะ มี น้ำนะอ่า มีน้ำ เขียนไว้ก่อนแกมมาน้ำคูณด้วยความสูงของน้ำเท่าไหร่ยังไม่รู้นะคะ มีอะไรอีกไหมไม่ได้บอกมาว่าจะต้องมีเพไม่ไม่ได้บอกมาว่าจะต้องมีบรรยากาศด้วยนะคะก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ เปิดบรรยากาศก็เป็นศูนย์ละนะคะ ต่อมานะคะ จุดที่สองเหนือจุดที่สองมีอะไรบ้างนะคะ อ่า
ได้
ก็จะมีติ่งของ unknown fluid ตัวนี้นะคะ อาจารย์ใส่เป็นแกมมา อ่า unknown แล้วกันนะคะ คูณด้วยความสูงของ unknown fluid ไม่รู้นะคะเดี๋ยวค่อยมาหา บวกนะครับ ชั้นต่อไปนะคะที่กดทับมันอยู่ก็คือ อันนี้ นะคะ ก็คือเป็นน้ำนั่นเองใส่เลยแกมมาน้ำคูณด้วยความสูง สุดท้ายมีอีกนะคะ น้ำมันนะคะ ใส่เป็น ใส่เป็น แกมมา น้ำมันนะคะคูณด้วยความสูงของน้ำมันเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะแทนค่า แทนค่าลองดูซิ แทนค่านะคะแกมมาน้ำใช้หน่วยไหนก็ได้นะคะ ใช้หน่วยนิวตันต่อตารางเมตรก็จะเป็น เก้าแปดหนึ่งศูนย์ นะคะ คูณด้วย ความสูงของชั้นน้ำชั้นนี้นะคะ เหนือชั้นที่หนึ่ง ความสูงเท่าไหร่ครับ นี่
สี่จุดห้าหรือเปล่า
สี่จุดห้า ครับ อ่าหน่วยหน่วยหน่วย เดี๋ยวนะหน่วยตัวนี้นะคะเป็นนิวตันต่อตารางเมตรเพราะฉะนั้นแปลงหน่วยเซนติเมตรเป็นตารางเมตรด้วยครับ เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดอะไร ศูนย์จุด ศูนย์สี่ห้านะคะ ใส่เข้าไปเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งกดนะคะ เท่ากับแกมมาอันโนนยังไม่รู้ติดไปก่อน ความสูงของชั้น unknown fluid เท่าไหร่ครับ ความสูงของชั้น unknown fluid คือตรงนี้
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหรือเปล่า
เท่าไหร่ครับ
ก็ไม่ใช่สิ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง
อ่า ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สอง ใครยังไม่ทราบว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง มาจากไหนก็คืออะไรครับ คืออะไร
สามจุดห้าลบหนึ่งจุด
คือสามจุดห้า ลบ หนึ่งจุดห้า นะคะ สามจุดห้า ลบ หนึ่งจุดห้า จะเป็นชั้นนะคะ ตรงนี้ อ่า โอเค ต่อไป แกมมาน้ำก็เหมือนเดิมนะคะ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ ความสูงของน้ำชั้นนี้ชัดเจนมากค่ะ ก็คือ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า บวกด้วยนะคะ บวกด้วยชั้นของน้ำมัน อาจารย์ขอมาบวกตรงนี้ได้ไหม บวกด้วยชั้นของน้ำมันนะคะ น้ำมันเขาให้อะไรมา เขาให้ทอพอมานะคะ อ่า ทอพอน้ำมัน นะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดแปด นะ จาก S น้ำมัน เท่ากับแกมมาน้ำมัน ส่วนด้วยแกมมาน้ำนะครับ น้ำเราใช้ อ่า นิวตันต่อตารางเมตรนะคะ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดแปด คูณด้วย เก้าแปดหนึ่งศูนย์ จะเท่ากับแกมมาน้ำมัน แทนค่าลงไปค่ะ ศูนย์จุดแปด คูณ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ คูณด้วยความสูงของน้ำมันคือเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ บวกลบคูณหารสิ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์จุดศูนย์
ห้ามิลครับแต่
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า อ่ะ โอเค โอ้ย เดี๋ยวนะ มันขึ้นอัน ติดขอบเถอะล่ะ ไม่อยากไปยุ่งกับตรงนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวพังอีก เออ ได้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  ทำไม โอเค บวกด้วย ศูนย์จุดแปด คูณ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โอเคครับ คราวนี้ดูนี้แกมมาอันนนเป็นเท่าไหร่ หาสิครับ